สวัสดีค่ะวันนี้จะ
ดังๆลูก
น้ำตกจันตาเถน
น้ำตกอะไรนะ
น้ำตกจันตาถูจันตาเถน
ชันตาเถน
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาน้ำตกคันตาเถนค่ะ
ชันตาเถน
น้ำลึกมาก
เออน้ำลึกมาก
ไม่ได้
น้ำโชว์กันหน่อย ว่ายมาทางนี้ลูกว่ายสวนขึ้นมาเลย
โอ้ยโอ้ย ฟังน้ำไปแล้วก็ตี เอาหัวพี่ตังเอาหัวจมน้ำแล้วก็ตีจริงๆ อย่างนี้พี่ตัง ก็ไปเกน้ำอ่ะ เอาหัวจมน้ำแล้วก็ตี
เดินไปข้างบนกันไหมไปถ่ายข้างบนกันไหม
เดินไปข้างบน
ไปเดินไป เดินไปเลย
แต่ ป๊าป๊าถ่ายด้วยเหรอ
เทล เทล
แต่
เทลจ๋า
ขึ้นไปข้างบน
เทลจ๋า
นอนต่อเลยเอาจะไปด้วยเหรอ ไปน้ำลึกๆไหมสนุกดีใช่ไหมแต่น้ำแบบนี้ไม่สนุกไปแล้ว น้ำตื้นไม่สนุกไปน้ำลึกหรอก
โดนเข้าตานะลูก เทลจ๋า ตอนนี้กำลังขึ้นมา ชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง น้ำไม่เยอะนะครับน้ำแค่ นิดหน่อย แต่ก็ดีสำหรับเด็กๆนะครับ สำหรับเด็กๆเล่นสนุกนะครับน้ำขนาดนี้ ระวังล้มกันนะ จับดีๆ
ไปกัน นะสองสี่
<laughs> ทำพาก้นไม่รอดเลยเหรอทำ
สอง
เดินตรงๆเดินตรงๆระวังลื่น
น้ำไม่
เออเนี่ยแถวนี้ก็พอลูกไม่ต้องขึ้นสูงหรอก เป็นไงหนาวแล้วเหรอ เออนั่งที่น้ำตรงนั้นแหละทำ
น้ำไฟตรงนี้
ให้เด็กขึ้นแค่นี้ดีกว่า
น้ำตรงนี้
นู่นข้างบนนะครับนู่นครับขึ้นไปได้นะครับข้างบน มีคนเยอะเหมือนกันนะข้างบน
มาตรงนี้ทางเที่ยวมาตรงนี้ ไป น้ำมา
ทำระวังล้มอีกนะ เห็น ก้นทำเป็ดแล้วน่ะ
ไม่
พี่ตังอยู่ไหนนี่ไงพี่ตังทำอะไรครับ เสียงลั่นป่าเลยนะครับเสียงทำเป็ดลั่นป่าเลย
ตรงนี้มันมีทางบอกอ่ะตรงนั้นน่ะปลาเยอะมาก เล่นกันไหม ไปนะไปมาสู้กัน ไปมาสู้กันเร็วๆ
ไม่คว้างทรายนะลูกเดี๋ยวเข้าตานะ ตังเดินขึ้นมาอีกทีลูก
ว้าวได้แล้วเอาต้องจับที่
ทำระวังลื่นนะ เดินดีๆ
บุก
ทำเป็ดจะไปไหนครับทำเป็ด ตังทำนั่งรอตรงนั้นก่อนลูกรอพี่ตังก่อนพี่ตังขึ้นมาก่อน เอาพี่ตังปีนมาขึ้นมา ปีนหินมาเลยลูก
พี่ตัง มาปีตรงหินฝั่งนี้ ไม่ใช่ปีตรงนั้น เขาบอกว่าให้ปีตรงนี้ค่ะ มาแล้ว ตรงนี้เหรอ
เออปีนไปเลย
โอ้ย
ระวังนะโอ้โหโอ้โห
โอ้ย บ้านใหญ่
โอ้ถึงแอ่งน้ำใหญ่
ตรงนั้นไหม พี่ตังเห็นน้ำวนตรงนั้นไหม วันนี้น้ำไม่กล้าดูระบายน้ำ
ทำหาอะไรลูกอ๋อน้ำวนเหรอโอ้โหทำเจอน้ำวนด้วยโอ้โหโอ้โห
โอ้ยวันนี้ น้ำวนน้ำใจตรงนี้มา
เอาทดสอบน้ำวนทดสอบน้ำวน ใช่
ทำอย่างไรนะ ทำไง ดูในน้ำวนเนี่ยมันลงทางช่องเนี้ย เนี่ยพอหย่อนตรงนี้แล้วมันมาลงทางเนี้ย อันนี้แล้วมันโอ้
ลองเอาทำใส่ไปสิ เอาทำใส่ไปสิ
พี่ตัง พี่ตังกับพี่ตังบน ต้นไม้สีเหลืองค่ะพี่ตังออกมาเลย นะคะเต็มเลย นะทำแบบนี้อย่าใส่นะคะแล้วก็ วางน้ำปกติแล้วก็จะวน วน วน วน
ระวังตกนะทำ
นี่ค่ะน้ำวนกันในน้ำตกเลยไป นี่ทำ
นี่ครับเจออ๋อมันเป็น ทางเป็นสามแยกเหรอเป็น น้ำมาสองสายนะครับเนี่ย ดูนะครับน้องๆน้ำมาสองโอ้โหทางนี้ก็สวยเหมือนกัน นี่ขึ้นไปเป็นชั้นๆน้ำตก แล้วก็ อีกทางหนึ่ง ทางนี้ มาจากทางนี้ลงมาจากภูเขา แล้วก็ลงมาทางนี้มารวมกัน นี่นะครับ มาสองทาง แล้วก็ไหลมาทางนี้ นี่นะครับแล้วก็ลงไป
สวัสดี อุ้ย น่ารักเลยเรา เห็นไหม
นี่ครับกำลังเล่นทรายกันอยู่ คนก็เริ่มทยอยมากันนะครับ ตอนนี้เวลา 11 นาฬิกา เก็บทำไมลูก
เอาไปทำน้ำวน
อ๋อใส่รูน้ำวน ไหนใส่ยังไง
น้ำเป็นครับ น้ำปูน น้ำเป็นนะพี่ โอ้ เยอะ
เอาอีกเหรอ เห็นแว็บแรกนึกว่ากระตังทำความสะอาดน้ำตกให้เขานะ
เอาไปเล่น
อ๋อที่ไหนได้เอาไปเล่นนี่เอง
จะเอาไปเล่น
ครับ เลยแล้วเลยน้ำวนแล้ว
หนูเก็บใบไม้
อ๋อโอเค แม่ดีจัง อ้าวทดสอบน้ำวน โอ้โหโอ้โหโอ้โหลงแล้ว กระตังจะลงไปด้วยเหรอ ทำเป็ดอยู่ไหนโอ้ยทำขึ้นไปถึงนู้นแล้ว ท
ไปเลย
ำลงมาก่อน ทำเป็ดเดินไม่กลัวใครเลย ช็อตเด็ดนะครับช็อตเด็ด <laughs>
เห็นไหมว่าตอนนี้ทางเรียบแล้วจะลง เรียบลง
นี่นะครับน้ำตกชันตาเถร ถึงลานจอดแล้ว ชูมือหน่อยโอเค ไปไหนต่อลูก ถึงลานจอดรถแล้วนะฮะ
ไปจบ ถ้าไม่จบคลิปกันที่หิน ไป
ไปดูไปชมวิวก่อนมีจุดชมวิวด้วย
ชมวิว
ตั้งมีตัวหนังสือนะลูก <laughs> อย่าเหยียบนะเห็นไหมเขามีตัวหนังสืออยู่
K
ไป
H O K H E
เขาเขียวหรือเปล่า
W M I ก็
ไปชมวิวกันก่อนอย่าเดินลัด สวนดอกไม้ก็สิครับ อันนี้เดินไปชมวิวก่อนลานจอดรถ น้ำตกชันตาเถร นี่นะครับน้ำตกขึ้นทางนี้ ไปชมวิวก่อนลูกแล้วก็เดี๋ยว ค่อยปีน ไปดูอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำบางพระไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า ตรงไหนลูกบางพระ นั่นนะครับไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่าขาวนะ
ก็มา
แล้วก็มีตึกไกลๆนู่น โอเค ปีนหินแล้วครับ <laughs> โอ้ระวังตก ไม่ปีนทางนั้นลูกขึ้นไปทางโน้นก่อน นี่นะครับปีนหิน ค่อยๆลูกค่อยๆเดี๋ยวตก
ไปนำทางครับ เฮ้ย ขึ้นทางนี้
ไปทำเป็ด
ตามพี่ตังมานะ มาทางนี้ อย่าทางนี้
เอาพี่ตังนำไปเลย
นี่มาชม
ระวังตกกันนะแค่นั้นพอแค่นั้นพอลูก
แล้วก็
เดี๋ยวตกเหวท้ามพอ อ้าว
ตรงนี้มาเห็น
เอาไปนั่งบนนั้นเหมือนเมื่อเช้าที่พี่ตัง ทำได้ไหม มา
ไม่ได้
เอาเลยนมๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสิ วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันนะ
น้ำตกชันตาเถรครับน้ำตกชันตะเข็น
เสร็จแล้วใช่ไหมเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยกันไหมตังมานี่ก่อนคุยก่อน
เหนื่อย
เหนื่อยกันไหมทำเหนื่อยไหม
ไหนครับ
เหนื่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รถป้าจอดเอียง้
กลับบ้านแล ว
รถป้าจอดเอียงจ้ะ
อ๋อรถมันเอียงอย่างนี้แหละ ทางมันเอียง กลับบ้านแล้วบ๊ายบายตังบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย